ช่องนี้อาจจะไม่มีสาระ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะไป กิมแฮนะครับ แล้วก็เพิ่งตื่นแต่ตอนนี้ก็ จะสิบโมงแล้วไปอาบน้ำก่อนครับ บ๊ายบาย นี้เราก็จะมา สอนการกดนะครับ นี่เลือกที่เราจะไปนะครับ อุนซันแทกูนะครับปูซันนะครับผม เราจะไปกิมแฮนะครับเรากดกิมแฮ เลือกเวลาอันนี้มีเวลา สิบเอ็ดโมง เราจะไปตอนไหน เราจะไปเวลาเท่าไหร่
ไปสิบเอ็ด สิบเอ็ดโมง
สามสิบบ่
สิบเอ็ดโมงเลย
ทันอยู่บ่
ทัน
ที่จะหาที่ เราจะไป สิบเอ็ดโมงนะครับ
อันนี้เลือกที่นั่ง
เลือกที่นั่งมีโซนที่ว่าง ตอนนี้เนาะข้างใน
อืม
ไอ้เหี้ยเพชร มันคนออกไปแล้ว คนออกไปแล้ว ถึกแล้ว แล้วก็เสียบบัตรนะครับ สองหมื่น รอห้านาทีนะครับ จะทำสลิปให้นะครับ
ลบ ออกมาแล้ว
กดปิด
ออกมาแล้วกำลังรอตัว ไม่สิบเอ็ดโมงนี่ก็ หกคน หกคน
มาสาแท้
ปักหมุดผิดไอ้
เอาคุณไปใส่
ปักหมุดไปทะเลเนาะ
เอาคุณไปทะเล เอาบัตร
มาสั้นแม่งอย่างทะเลอย่างก็ไม่รู้
มีจากบัตรนำรู้
นี่ครับ เที่ยวไปเอานั่งผมทีมงานเราจะไปกินแฮนะครับ
จ่าเอ็นว่าไง
อืมวันนี้เราจะไปเที่ยวกิมแฮไปหาซื้อของกินนะครับ
เอ็นว่าไง สนุกสนานเฮฮาปาร์ตี้ คุณบอกเมียคุณหรือยังครับคุณมิน
บอกแล้ว
โอเค
คุณรายงานเมียคุณแล้วสลับ
อะไรครับ วันนี้คุณจะไปซื้ออะไรคุณจาเดช
วันนี้ว่าจะไปหา ซื้อของกิน กินร้านอาหารไทยอยู่ที่กิมแฮครับ
ดูสาวใช่ไหม
ดูสาวขาขาวๆสักหน่อย
No.
นี่โรงงานอะไรวะเนี่ยข้างหน้าเนี่ย
อืม
เห็นงานโรงงานเข้ามัน
เนี่ย
โฉมหน้าของเราที่จะไปเที่ยวนะครับ วันนี้เราก็ ไปนั่งแท็กซี่เลยไป นี่จะเป็น จนภัยอย่างเดียว ถึงแล้วถึงแพ เมื่อวันจันทร์เราจะไปปูซานเนี่ย เล่นปูซานไปซื้อไปเล่นทะเลเล่นทะเลซื้อนี่ แต่ว่า ไปไปทะเลนะโอเคเราจะไปทะเลด้วยกันไป แล้วก็ที่ดูดบุหรี่นะครับผม ที่ดูดบุหรี่ของเขาเขียนป้ายว่า ห้ามสูบบุหรี่นะครับแต่พวกนี้นั่งดูดบุหรี่เฉยครับผม วันนี้ เพิ่งแต่งตัวมาไงวันนี้ทำไมเก้าจังวะ โอ้โห
ตัวไล่แน่เนี่ย เจ้าครับป๊อปเปอร์ครับผม
เรื่องอะไรก็บอกมาได้เลย ฉันน่ะพึ่งพาได้เสมออยู่แล้ว อะไรอะว่ามาดิ
เออ สุดยอด
เราจะไปตลาดกิมแฮนะครับตอนนี้ก็นั่งพักผ่อนอยู่ พักผ่อนแล้วก็
แล้วก็ถึงแล้วเออก็ลองรถ
ไปโก้โก้
เหมือนพระเอกฮอลลีวูดอะ มีมีแผนจะไปไหนฟิล
ไปกินข้าวกันครับ
กินข้าวเอ้ย
เริ่มโดนรอบสองไปแถวไหนวะ ต้องนี้แถวนั้นเหรอ แน่
ฮะ
เดี๋ยวมาหาซื้อประกาศกันนะ
No.
ไป
ไม่ร้านนี้เราก็เจอเลย ตอนนี้ไม่รู้
แล้วเราจะไปไหนเนี่ย
เนื้อย่างปะ
เนื้อย่าง เรื่องไหนมินโฮเด กิมโฮนะฮะเราก็ เราเนื้อของไทยนะครับ เราจะกินอะไรจะกินข้าวหรือว่าจะกินอะไรคุณเมน
ข้าว
กินข้าวเหรอคุณเมน
รอรอสอนกันมั้ง
รอใครอีก
ถ่ายก่อน
สอนคอมซ่า
รอสอนรอสอนคอมซามาแป๊บหนึ่งนะครับ
เราสอนคอมซ่า
No.
เขาอยู่ไหนอ่ะ อันนี้คือเมืองกิมแฮนะครับมันจะมีแต่ต่างชาตินะครับจะมีพวกกัมพูชามี
เออ แล้วเรามาเที่ยวเราก็มาเจอ ธงขี้กระตือกนะครับ อยู่ในร้านเลยครับ โห ร้านนี้มีธง ไม่เข้าครับ เออ
ทางนี้จะคนคนต่างชาติเยอะ เพราะว่า เราก็อยู่ในสี่แยกนะครับ หิวข้าวกันไหมนี่ โอ้แล้วอ๋อ รอสองตาก่อน สองตาเหรอ
โอ้ ร้านนี้บุหรี่ไฟฟ้าว่ะ จ่ายไหม
ซื้อไปเมี่ยน ไม่ซื้ออยู่
เอาอยู่บอกบุหรี่ไฟฟ้า
เข้าไปเบิ่งวะ ไปเบิ่งเกิดก่อนนะ
เนาะ ถามทานบุหรี่ไฟฟ้าถามอยากได้เกือบ ไอ้มึงนี่คือสุดยอดมากมิน
เอารองเท้ารองเท้าก่อนจะเลิกบุหรี่แล้ว
โห อันนี้บัง บังเขาหั่นนี่
บางหลัง
เป็นเบอร์เกอร์ กินเยอะนะครับแต่ร้านจะเป็นพวก ขนมปังพวกแขกนะครับ แล้วก็ น่ากินมากพี่น้อง เราก็จะถ่ายวิว สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่ที่ร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านคนเมืองนะครับผมเราจะเลือกเมนู เอาอะไรดีบ้างเรา
ไอ้ ตบผมสอง
เราต้มขมสอง
แบ่งหมูก็แล้ว
ตำปูปลาร้าสองแล้วก็ลาบวัวสอง
รับมั่วแบบไหน
ลาบดิบอ่ะ
ลาบเหนือด้วยก็ได้พี่สอน
ลาบเหนือปะ
ลาบเหนือด้วยก็ได้
เพราะฉะนั้นลาบลาบมั่วมันต้องเอาเอาลาบเหนือสอง
ลาบเหนือสองลาบวัวสอง
โอเคเนาะ เมนูหลากหลายมากครับ กะเพราคะน้าหมูกรอบ ผัดผักบุ้งนะมีหมดเลยราคาสองหมื่นวอนก็ พอกินอยู่นะครับ
งั้นสั่งเลยนะ
ร้านนี้ก็ขึ้นชื่อนะกิมแฮนะคนไทยเยอะ
เบียร์ไม่เอาเหรอ
ต่างชาติเยอะ
มีแต่อาหารไทยไหมพี่
มีแต่อาหารไทย แซ่บแซ่บ
แล้วก็ลาบลาบลาบเนื้อสอง เดี๋ยว
เมือง
เอาอย่างเดียวไปก่อน
เขาคู่กับเมือง คู่กับเมือง
เขาคุยอะไรกันไม่รู้เรื่องครับเขาพูดเขาคนเหนือเจ้า
คู่กับเมืองครับอู้กับเมือง พูดหน่อยครับเมื่อกี้เขาพูดอะไรครับคุณสอน
คนเหนือครับ
พูดหน่อยครับ
จกข้าวเหนียวจำเบะจำเบะ วันนี้เราต้องมากินอาหารเหนือนะครับวันนี้เรามากินอาหารเหนือ
พูดเหมือนเมื่อกี้อะพูดว่าอะไร
จำเบะจำเบะอ๋อตะกี้ผมสั่งเหยื่อเออตะกี้ผมสั่งเบียร์หนึ่งเหยือก
โอ้ยนั่นสิ
ก่อนที่ก่อนที่เขาจะพูดเหนือกับมึงอ่ะมึงพูดอะไร
เออ พูดเหนืออะ
พูดภาษาเหนือเข้าไปเขาก็เลยพูดเหนือเลยเมื่อกี้
อ๋อพี่ครับเอาเบียร์สดหนึ่งเหยือกครับ
เออ เป็นยังไงกันคือบ่บ่บ่สนุกบ่สนานเนี่ย
อ๋อ
บ่สวยเกีย
เออ
ยังมาถึงยังมาถึง
ไอ้มาดูเลยโคตร happy อ่ะ มีวันอันมีกระจั่ว
รอยสักเลยครับ
นี่ฝั่งนี้อ่าลาลาบูธฝั่งนี้
ช้อปปี้ช็อป
Shopee บูธ
ช็อปเปอร์
Shopper บูธ
เอาไปเอา
ตัดเลยตัดเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้เราก็จะมากินข้าวแล้วครับเดี๋ยวรอให้กับข้าวมาก่อนแล้วเราก็จะไปกินให้ดูครับว่าเป็นยังไงบ้าง
โอเคครับ
ผมครับบ๊ายบายเริ่ม
นี่คือลาบกระบือจากภาคเหนือนะครับ กระบือครับกระบือ ส่วนคนถือก็กระบือเหมือนกัน ก็อันนึงหมด
สั่งแค่อันเดียวพี่
นี่เดียว เอาแบ่ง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 
ก็แดงอ่องตอง
อองตองนี่แปลว่าอะไรอองตอง ไม่รู้ก็เดี๋ยวไม่รู้แต่ว่าพูดได้นะ ของแซ่บ
เขาจะนับเหรอเขาจะนับ จบกินเยอะๆนะครับเยอะๆนะครับจะได้
มีแหงนะ
คนนั้นกินเยอะคนนั้นอ่ะ
ได้โตเร็ว
เอออันนั้นกินเยอะๆอันนี้ก็
วันนี้มีวันนี้มีเจ้าอาวาสเลี้ยงอยู่ครับ
กินเบียร์โชว์อย่างเดียว อ่ะ
วันนี้เรามีเจ้าอาวาสเลี้ยงครับ
เออ
ๆว่า
เจ้าว่าเลี้ยงเจ้าว่าออกเยอะกว่าเพื่อนไม่อันนี้หารอย่างเดียวไอ้เนี่ย
ถึกเลขบอก กึบเข้าปากหาร
ไอ้อูชอบเลยไอ้อูชอบ
ผมไม่ชอบเลย
ฝากติดตามช่องเราด้วยนะครับช่อง เอส เอ ช่องใหม่ล่าสุดลงเลย
ของเราก็จะ มี ลาบเหนือนะครับแล้วก็ต้มแซ่บ ต้มขมแล้วก็ส้มตำปูปลาร้านะครับผม แล้วก็มีเบียร์มี
แคบหมู
แคบหมูแคบหมีแคบ
หิมรุน
แคบหมีนะโอเค เราก็จะ กินข้าวก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่
นู่นเลยเทงแล้ว
คุณจะซื้ออะไรแบบนี้ คุณซื้ออะไรไปทำกินบ้านคุณต่อ
คะน้าหมูคะน้าหมากรอบครับ
เอามาก่อน
แล้วก็อะไรอีก จะหอมไหม
โออิชิ ไปโออิชิแล้ว
กินอะไร กินอะไร
กินโออิชิ
โออิชิอะไร หืม
ถึงเดือนแห่งวินเด้อพี่น้อง ห่อนอะไรอ่ะคิดว่าหนาหนาว
ฮ้อนหนาว ใครมีแต่หนาหนาวสมมติใครมีหนาฮ้อนหนา
แต่ไม่มีเลยนะ
หนาแรกแน่ล่ะ
ใช้คือเปิด
อืม การเที่ยว
ยูทูบเบอร์
ตอนนี้เราจะได้คอนเทนต์แต่ต้องคอนเทนต์แม่งโคตรเสียเวลาเลยเจ็บ วันนี้วันนี้เราก็ได้ซื้อนะครับเฮลบอย ทำน้ำหวานกินนะครับของเราก็ไม่มีอะไรมากเราก็ซื้อผัก นี่อาหารไทยนะครับจะเป็นพวกอาหารไทย ขนมครับพี่เขาใจดีมากเขาแถมให้ เขาแถม
ชื่อร้านชื่อว่าอะไรพี่
ชื่อร้าน อะไรเนี่ย มาชีอัมมาทือมาเชียมาทือนะครับผม เขาแถมให้พี่เขาใจดีใจดีแถมของจะหมดอายุให้กินนะครับ
No.
สวยด้วยนะ
เราก็ ไม่คิดอะไรมากครับเพื่อนนะเราก็ เราก็จะไป
แก้วละสี่พัน
สี่พันวัน
แก้วละร้อย
หนึ่งร้อยบาทครับ หาว่าซื้อกินมันก็ จังไดล่ะมันก็อยากเนาะ
หรือมันเศร้าซบเศร้าปากมันแหละ
มาไกลกับแบกของหนักคือเขาไปลอง ห้อนก็ห้อน
แถวเนี้ย
แถวนี้คือ
ต่างต่างสัตว์หลาย
แถวนี้คือแบบ มันเป็นของ เอ่อต่างประเทศนะครับจะเป็นพวกต่างชาตินะ กัมพูเดีย เนี่ยภาษาขี้หมอยฮะ ภาษาขี้หมอยเนี่ยเออ ตอนนี้ก็จะ นี่จะเป็นแขกเยอะมาก ร้านโทรศัพท์มือถือใครเรียกเปิดซิมเปิดอะไรก็ แถวนี้คือ ที่เขาทำกันนะครับนี่ก็คือกระเป๋ามือสอง มือหนึ่งฮะ รองเท้า กระเป๋าเดินทาง แถวนี้คนเยอะมาก แต่บรรยากาศวันนี้ร้อนร้อนสุดๆ สี่พัน
เจียวอร่อยบ้านเราเจียวเท่าใดยี่สิบบาท
มาครับสามบาท
หน่วยเป็นเคี้ย
อืม
ร้อยหนึ่ง
แบบมาออนดีดิ
อืมวัน เข้าจากกัมพูชา
ของเปากัมพูชา นี่ของกัมพูชาอยู่บ่ ร้านกัมพูชาดิ
แม่น
ว่ากินแม่งเลย
กินด้วย
อืมนี่ก็
วันนี้ดีคน
น้องจับ วัน
คนไหน
สามหมื่นสามหมื่นบาทอืม
แม่นอยู่วะ เป็นไง
สามสี่หมื่น ไปขาย
เอาเครื่องไปขายเอาไปขายไอติม
อืม
ซื้อเครื่องไอติมไปขาย
ซื้อเครื่องไอติมไปขาย
ต้องขายไอติมเนาะ
บอ วันนี้คืออะไรเนี่ย
แซ่บ
น่าอร่อยมาก ร้อนมาก นี่น่ากินมากว่ะ
เออ
อาหารของคน
หอม
กลิ่นหอมเนี่ยคือเนื้อ ไก่
เข้าใจป่ะ
ไม่แพงแล้วเขาขายหมื่นสองหมื่นอ่ะ น่าอร่อยนะครับ
ปกติก็กินร้านเมื่อกี้เป็นว่าสามหมื่น
อืม พวกนั้นไปไหนกัน
มาผมแล้ว ก็ไปอยู่ยังไงเนี่ย การเม่นเตี้ยเสีย โอ้ ลองพูดอะไรเนาะ คืออะไร เอามันเรื่องกันมัน เอา กดดู
ผมมักแต่ของแถมนี่แหละพี่น้อง
บอกไม่ได้
ผมมักแต่ของแถมนี่ล่ะพี่น้อง อ่ะยังก่อนยังก่อนยังก่อนว่าปัจจุบันยังก่อนยังไม่ค่าแถม
วันพัสวาน
วันพลัสวันมักหลายวันพลัสวันเนี่ย หนึ่งแถมหนึ่ง
หนึ่งบวกหนึ่งหนึ่งซื้อก่อนละยังไม่รู้ละ
อืม นี่แซงมาแพงมาดูอ่ะ
เออ ยึดเหรอ โอเคดิ โอ้ยมันอี้นี่หว่า ไอ้ที่ก็อยากไปเบิ้งไว้เนาะ
เป็นไงใหญ่ป่ะ ใหญ่ไหมพี่
ต้องลองใส่พี่ก่อน
เจ้าเลย
มันจะใหญ่ไหมป่ะ
พอดีพี่เหรอว่า
พอดีอ่ะแต่ว่าเอวมันน่าจะมีเชือกอยู่
นี่เขาสายนักกี้นะครับสอนคอปซา
โยกดิโยกดิ
แต่เป็นวัยรุ่นวัยรุ่นวัยรุ่นยูเค
ยินยูเคโย
เบิ้งเบิ้งเขาด้วย
โย โย
ไปถามก่อนครับ
ยูเคนะครับ
เฮ้ยไนกี้นะวะ ไนกี้นะ
อร่อยมาก ของครับของเยอะมาก กินอย่างเดียว
เฮ้ยน้อง ไนกี้
เราไปดูรองเท้ากันไป รองเท้าสวยมากเฮ้ยฟิว
เกือบยังเดี๋ยวเดี๋ยวสกีได้
รองเท้าสวยนะ มันตัวเล็กว่ะ เป็นไง น่าจะตัวเล็กไปเนาะหน่อยนึง สวยนะ ใส่ละคัน
ซื้อไปลูกเนาะ
กลับกลับเร็ว
นี่เนี่ย เสื้อนี้สวยเนี่ย ใส่กับตัวนิวบาลานซ์
เดี๋ยวนี่บรัด
นี่ใส่กับหมวกเขาเลยเนี่ยหมวก
เป็นว่า
ยี่ห้อหมวกเขาเหรอ มันยี่ห้อหมวกเขามาเนี่ย แต่ว่ามันเหลืองมา เหลืองหน่อยนึงข้างหน้าเอา
ซักก่อนแล้ว
โอ้ครับผม
ครับผม
นี่ สวยว่ะขาวจั๊วะ มันเสื้อปุ๋ยอ่ะ เสื้อปุ๋ยอ่ะ ของก็
เฮ้ย ตับตัวอยากไปตับ
ของเราก็ ก็มีเยอะนะครับ
มีหลายร้านอยู่
มีหลายมีหลากหลายร้านนะครับเดี๋ยวเราไปดูร้านอื่นบ้าง อันนี้ก็มีแต่เสื้อสวยๆแต่มันเป็นของมือสองนะครับ เข้าไปชม เข้าไปชมร้านต่อไปครับผม ไป เสื้อเท่าไหร่นะ
หมื่นวอน เงินเหลือหมื่นวอนไปแล้ว
ของมือสองนะครับร้าน ชื่อลุงทองอยู่ประเทศวะเนี่ย
โอเคเนาะ ร้านอเมริกัน
ชื่อใส่เป็นทหารเขมรน่ะ
บอกป้า
ได้ของมือสองเยอะๆแล้วก็ได้คอนเทนต์พี่เจมส์
เอาไปเลย
ไม่สี่
คือบ่วะ
ฮะ
คือละ
เฮ้ย
โอเค
ของเกสเลยพี่สอน
อันนี้ลำโพงนี่เขาขายเหรอวะ
ตาถึงแล้วเนี่ย เกส
ได้ไหน
ไม่รู้ไม่กางเกงผู้หญิงไม่บอก
ไป
สวัสดีพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมเนี่ยเด้อช่องเจมส์อิสานพาแดก จวด